ตัวเขาเรียกว่าตัว
ตัวคอมพิวเตอร์
ใช่
อ่ะ
สามารถเปิดคอร์สออนไลน์ได้เหมือนกันอ่ะเดี๋ยวเรามาเริ่มเลยนะอันนี้คือไปที่เริ่มเพจพี่เชอรี่
อ่า เพจเพจเพจเนี่ยอันนี้คือเพจแล้วเราต้องไปที่อันนี้หรือเปล่าคะ
ใช่ค่ะ ไปตรงที่ข้างหน้าโปรไฟล์
เอออันนี้เพจ เนี่ยหน้าโปรไฟล์
ไม่ไปตรงนี้ค่ะแค่ตรงนี้
นี่ตรงนี้ค่ะหน้าโปร่ไฟล์
ใช เดี๋ยวมาที่ตรงนี้แป๊บนึงนะมันต้องเป็น
อันนี้ค่ะอันนี้งั้นไง เออ
เดี๋ยว โอ้เหลือตรงนี้ค่ะ เนี่ย
อ๋อตรงหน้าโปรไฟล์โอเค
ตรงที่เมนูใช่ โอเคคราวนี้เนี่ย เพราะว่าตรงนี้คือโปรไฟล์ของเรา
หน้าโปรไฟล์นะคะ
หรือว่าถ้าเป็นเมนูตรงนี้คือเมนูนั่นแหละค่ะ
อ่ะ
อืม
โอเค
ค่ะ
แล้วเราเข้ากลุ่มใช่ไหมคะ
โอเค แล้วก็ไปตรงคำว่ากลุ่มใช
กลุ่ม
่
โอเคค่ะ
อืม
ในคอมก็เหมือนกันเลยใช่ไหมคะ
ใช่ทำในคอมเหมือนกันไม่ใช่ โอเคเดี๋ยวแป๊บนึงนะคะก็คือ อ่ะโอเค แล้วคราวนี้เนี่ย <laughs> แล้วคราวนี้เนี่ยเรามาที่กดบวกอันนี้พี่ต้องจดไหมพี่เชอรี่
กลุ่มของคุณ
ไม่ บวกคือเป็นเหมือนการเพิ่มใช
บวกเลยค่ะ โอเคเนี่ยส่ร้างกลุ่มใช่ไหมคะ
ใช่สร้างกลุ่มค่ะ
บวกแล้วก็สร้างกลุ่มนะคะได้
อืม
โอเคค่ะสร้างกลุ่มนะ
ค่ะ ใช่
สร้างกลุ่มแล้วก็ชื่อ
คราวนี้เป็นชื่อกลุ่มนั่นหมายความว่าชื่อกลุ่มในความหมายก็คือว่าเป็นชื่อคอร์สออนไลน์
ชื่อกลุ่มก็คือชื่อคอร์สนะคะ
ใช่ ลองตั้งเลยเพราะอันนี้เราจะสร้างจริงๆแต่ว่าเรายังเขาเรียกว่ายังเซตความเป็นส่วนตัวเพราะปกติแล้วเนี่ยคอร์สออนไลน์เราจะทำเป็นเซตความเป็นส่วนตัวอยู่แล้วเราจะให้คนเข้ามาเรียนในคอร์สออนไลน์ก็ต่อเมื่อที่เขาอะเหมือนเนาะ
อืม
register หรือว่าลงทะเบียนสมัครเข้ามาเรียนนะคะอืมใช่ไหมโอเค
โอเค
ตั้งชื่อ โอ้ไม่ต้องเต็มก็ได้ค่ะ
ไม่ต้องเต็มนะ
เอาอันนี้คือเราแค่จะทดสอบเฉยๆใช่ค่ะ
ทดสอบโอเค แต่เราก็สามารถเข้าไปลบได้ถูกไหมคะ
แล้วคราวนี้ ใช่ใช่งั้นก็โอเคงั้นเอาเป็นจริงก็ได้ค่ะเพราะว่าจริงๆแล้วสามารถเข้าไปทำได้เลยอืม
เออ โอเค วิทยาศาสตร์นะ
อืม เสียงเข้าไหม
โอเคค่ะเรียบร้อยค่ะ
อ่าโอเคค่ะคราวนี้ความเป็นส่วนตัวแน่นอนว่าพอมันเป็นคอร์สออนไลน์มันเป็นคอร์สออนไลน์กลุ่มปิดนะ
อ่า
ยกเว้นแต่ว่าเราจะทำคอร์สออนไลน์นั้นเป็นคอร์สออนไลน์การกุศลหรือสาธารณะแล้วก็เราสามารถทำเป็นสาธารณะแต่คราวนี้เนี่ยคอร์สออนไลน์ที่พี่เชอรี่อยากทำจริงอะคือเป็นคอร์สออนไลน์กลุ่มปิดใช่ไหมที่อยากทำนั่นคือเราต้องแตะคำว่าส่วนตัว
อ่า อ๋อก็ต้องแปะว่าส่วนตัวนะคะโอเค
ใช่เนี่ย ค่ะ แล้วก็กดคำว่าเรียบร้อย
เรียบร้อยโอเค ก็เรียบร้อยนะคะ
ดูเบาๆนะคะ คนหน้าเพจอยากรู้
ถ้าเป็นสาธารณะก็คือเหมือนกับว่าเราเนี่ย หมายถึงว่าสอนในเพจไปเลย หมายถึงว่าใครมาเข้ามาดูได้
ใช่ ใช่สาธารณะก็คือเราตั้งเป็นกลุ่มเหมือนกันนั่นแหละเพียงแต่ว่าเราอยากทำเป็นสาธารณะไม่จำเป็นที่จะต้องได้รับการอนุญาตหรือว่าไม่จำเป็นต้องเสียตังค์อะค่ะ
อืม
นั่นแปลว่าแต่โดยส่วนใหญ่แล้วเนี่ยเราทำคอร์สออนไลน์ก็จะทำเป็นกลุ่มปิด โดยส่วนใหญ่นะแล้วก็กดสร้างกลุ่มเลยค่ะ
อ่า อันนี้คือทำเปิดกลุ่มปิดถูกไหมคะ
ใช่นี่กลุ่มปิดค่ะเพราะว่าเนี่ยความเป็นส่วนตัวกลุ่มปิด
โอเค เราก็เป็นสร้างกลุ่มเนาะ
ใช่ค่ะ
โอเค ความเป็นส่วนตัวก็คือ private นะคะ แล้วก็ สร้างกลุ่ม
อาจจะช่วยปรับแสง
เรียบร้อย โอเคค่ะ
อาจจะดู ISO แล้วปรับให้หน่อยนะถ้ามืดกว่านี้
โอเค อันนี้
เออเดี๋ยวเดี๋ยวบอกทีมงานคือดู ISO แล้วปรับด้วยนะถ้าสมมติว่า ถ้าสมมติว่ากรณีมันมืดเกินโอเคค่ะ coaching กัน <laughs> coaching กันตรงนี้แหละแต่ว่าโอเคแล้วเมื่อกี้ปรับแล้วเออใช่เพราะว่าคุณรู้ไหมคะว่าหนึ่งในการทำคลิปพรีเมียมแน่นอนว่าแสงมันต้องถึงด้วยแล้วตอนนี้มันเป็นอยู่ในช่วงที่ โพล้เพล้ เลยบอกทีมงานว่าให้ดู ISO ให้ด้วยคือปรับแสงให้หน่อยนะเราแบบว่าถ้ามานอกสถานที่เนี่ยเอาเท่าที่ทำได้นะจริงๆแล้วก็มาสอนมา coaching ลูกศิษย์นะคะแต่ว่าคราวนี้เนี่ยก็เลยอยากจะให้ข้อมูล หน้าเพจด้วยเลยเพราะนี่คือสอนตั้งแต่กระบวนการเริ่มต้นเลยนะเดี๋ยวไปดูต่อค่ะ <laughs>
โอเค
โอเคค่ะ
ค่ะ
นี่คือเรียบร้อยแล้วนะคะเราไม่จำเป็นที่ต้องเชิญใครเพราะว่านึกไหมเราเป็นกลุ่มปิดนั่นแปลว่าเขายังไม่ได้จ่ายตังค์มาใช่ไหมพี่เชอรี่เราก็กดถัดไปได้เลยค่ะ
อืม ค่ะกดถัดไป
อืม ค่ะ
ทีนี้เราก็มาใส่ปกใช่ไหมคะ หมายถึงว่าถ้าเราทำ ที่มีปกเราก็มาแก้ไขแล้วก็ใส่ปกเข้าไป
ใช่ใช่ ใช่ค่ะกรณีที่ยังไม่มีไม่เป็นไรเราก็กดถัดไปได้เลยกดถัดไปได้เลยเพราะว่าเรายังไม่ได้ใส่ปก
อ๋อถัดไปก่อน
อันนี้คือ
ถัดไปแล้วก็ถัดไป
ใช้การเพิ่มคำอธิบายก็คือว่าอธิบายในกลุ่มนี้ในกลุ่มนี้เนี่ยเป็นคอร์สนี้เนี่ยมันเป็นคอร์สที่สอนเกี่ยวกับอะไรเรามาอธิบายตอนหลังได้ในตรงแก้ไขอันนี้คือสอนวิธีการเปิดคอร์สออนไลน์ก่อน พี่เชอรี่
ค่ะ
แล้ว โอเค
โอเค
โอเคแล้วก็กดถัดไป
แล้วก็ถัดไป
โอเค คราวนี้ในส่วนของทั่วไปเนี่ยเราเลือกเป้าหมายค่ะเราเป้าหมายคือเป็นเรื่องอะไรถ้ายังไม่มีกฎอื่นๆได้เลยค่ะพี่เชอรี่
เรื่องเป้าหมายนะคะ
โดยส่วนใหญ่อะจะเป็นอื่น
ก็คืออื่นๆนะ
ๆอืม
ส่วนใหญ่เราจะไม่ได้ใส่ใช่ไหมคะ
ส่วนใหญ่เราไม่ค่ะเพราะอันนี้ก็คือเป็นคอร์สออนไลน์เราก็แตะอื่นๆแตะมันก็แตะแล้วก็ถัดไปค่ะ
ก็ อื่นๆโอเค
อืม โอเคนี่คือ เสร็จแล้วก็ เรียบร้อยเลยนะก็เรียบร้อยแล้ว
เรียบร้อย
อ่ะกดเรียบร้อยค่ะ เนี่ยนี่คือ พี่เชอรี่มีคอร์สออนไลน์เรียบร้อยแล้ว ซึ่งสมาชิกหนึ่งคนที่โชว์ตรงนี้เนี่ยก็คือเป็นพี่เชอรี่เอง
<laughs>
คราวนี้พี่เชอรี่เคยถามครูคีโอว่าอยากจะ ลิงก์อะค่ะพี่แปะลิงก์เชิญคนเข้ามายังไงใช่ไหมนี่พี่เชอรี่แปะคำว่าเชิญ
อ๋อ
กดคำว่าเชิญ
น่าจะ
ไม่งงใช่ไหมเอาหน้าถัดไปไหมพี่เชอรี่เดี๋ยวมันจะมีเรื่อยๆนะ
คนโอเค ก็คือไปที่เชิญถูกไหมคะ
ใช่แตะเลย
แตะเชิญ
ใช่ คราวเนี้ยพอเชิญปุ๊บมันจะมีเชิญทางอีเมลหรือว่าเชิญเดี๋ยวแป๊บนึงนะ เออเราไม่เชิญทางอีเมลแป๊บนึง
ต้องกลับไปไหมคะ
โอเคเดี๋ยวแป๊บนึงนะ
อันนี้เชิญค่ะเมื่อกี้
อ๋อใช่ใช่แต่คราวนี้เนี่ยเราจะเชิญเป็นลิงก์อะค่ะ โอเค แป๊บนึงนะก็มาที่เชิญผู้ติดตามจากครูเชอรี่อัตโนมัติอันนี้ไม่ต้องเปิดนะคะ ถ้าเป็นลิงก์แป๊บหนึ่งนะคะ ออกมาตรงนี้กลุ่มของคุณแป๊บนึงนะคะ อ่ะเดี๋ยวคราวนี้เรามาดูตรง กลุ่มเหมือนเดิมนะก็คือกลุ่มของคุณ
ค่ะ
นี่คือกลุ่มของพี่เชอรี่นะโอเค
ใช่ค่ะ
คราวนี้เนี่ยเดี๋ยวแป๊บนึง เนี่ยเชิญคนให้เข้าร่วมแป๊บนึงนะบวก
เชิญอัตโนมัติ
ผู้ติดตามอัตโนมัติไม่
อินเทอร์เน็ตหาย
โอเคเดี๋ยวเรื่องเชิญ โอเคค่ะนะ คือ มันจะมีการเชิญที่ส่งเป็นลิงก์อะมันจะอยู่ตรงข้างหน้านะคะเดี๋ยวยังไงดูอีกทีหนึ่งเนี่ยคัดลอกลิงก์ตรงนี้ นะพี่เชอรี่
เอาใหม่เรามาที่ตรงนี้ใช่ไหมคะ
เนี่ย ใช่
ในเรื่องนี้แล้วก็ที่3จุดเนาะ
ใช่จุดไข่ปลา3จุด
โอเคแล้วก็คัดลอกลิงก์
แล้วก็มาคัดลอกลิงก์ค่ะแล้วค่อยไปแปะลิงก์ไว้ตรงแพลตฟอร์มโซเชียลมีเดียที่เราต้องการแต่ส่วนใหญ่ก็จะเป็นLINE OA หรืออะไรก็ตามแต่ส่วนใหญ่จะเป็น LINE OA เนาะเพราะว่าเวลาที่คนเข้ามาเราจะมีคนคุยผ่านทาง LINE OA
โอเคค่ะคัดลอกลิงก์
อืม โอเค นี่สดสดปรับให้เห็นสดสดโอเคค่ะอันนี้คือเรียบร้อยแล้ว
ค่ะ
ยากไหมพี่เชอรี่
ไม่ยากนะ
อันนี้ทำไปแล้วเพราะว่าก่อนหน้านี้ มีคนทำให้ใช่ไหม
ไม่
ตอนนี้คือทำเองไม่ยากแล้วเนาะ
ไม่ยากละ
ค่ะใช่ โอเควันนี้เดี๋ยว พี่เชอรี่มีถ่ายได้กี่คลิปวันนี้พี่เชอรี่ได้อะไรบ้างแชร์เพื่อนๆหน่อยแล้วก็มีถ่ายได้กี่คลิป
อ่า
ปกติพี่เชอรี่เคยถ่ายคลิปเนี่ยมากสุดกี่ครั้งที่มาทำกับครูคีโอคะ
มากสุดกี่คลิปหรือกี่ครั้งคะ
มากสุดกี่คลิปอย่างนี้ดีกว่าเออ
กี่คลิป 20 22นะ
เออ
22คลิป
22ใช่ไหม
22 คลิป
เผลอๆ 23ซะด้วยซ้ำใช่ไหมจำได้ว่าไม่ต่ำกว่านั้นใช่
ประมาณนี้นะคะ ประมาณนี้ค่ะ22 23
เออ โอ้ใช่มีเคล็ดลับอะไรในการเตรียมตัวคะหมายว่าเพราะหลายคนนะเตรียมข้อมูลมาทำคลิปแต่ว่าเขาไม่สามารถทำคลิปได้ประมาณ20กว่าคลิปได้ในครั้งเดียวอืม
จริงๆแล้วก็คือว่าเราต้องเขียนเป็นสคริปต์ไว้ก่อนนะคะโดยเฉพาะเรื่องชื่อหัวเรื่องที่เราจะพูดนะคะในคลิป
เออ
พอเราเขียนมาแล้วเนี่ยเราก็อาจจะทำเป็น annotation สั้นๆว่าเราจะพูดเรื่องอะไรบ้างเป็นสั้นๆเพราะเวลายาวเนี่ยค่ะเราก็จะจำไม่ได้ดังนั้นอ่ะเหมือนกับว่าเราก็ต้องเตรียมตัวมาก่อนว่าหัวเรื่องเรื่องนี้นะ แล้วก็ annotation แต่ละอันอาจสมมติว่า annotation 3อันใช่ไหมคะเราก็เหมือนกับว่าอ่านมาค่ะแล้วก็ทำความเข้าใจอะค่ะถ้าสมมติเราอ่านสัก 2-3 ครั้งเนี่ยเราจะพอรู้แล้วเนาะ แต่หมายถึงว่าการเตรียมตัวต้องเตรียมตัวมาก่อนถ้าเราเขียนแล้วเรามาเริ่มตอนนั้นนะคะบางทีเราก็จำไม่ได้แต่ว่าโอเคมันอาจจะมีการช่วยตัดต่อแต่หมายถึงว่าเวลาเราพูดเนี่ยเราก็ต้องมั่นใจด้วยในเนื้อหาที่เราเตรียมมานะคะ
อืม
แล้วก็พอเรา หมายถึงว่าเราก็ต้องตั้งจิตมาด้วยนะว่าวันนี้เราเตรียมมา23คลิปเนี่ยอย่างที่เคยบอกครูคีโอว่าวันนี้เตรียมมา23คลิปแล้วก็ส่วนใหญ่เราจะตั้งใจว่าเราจะต้องทำให้ครบเพราะฉะนั้นเราจะทำเวลานิดนึงก็คือเหมือนกับว่า ตั้งใจตั้งจิตมาเลย
เอาจริงยากไหมเพราะว่าหลายคนนะครูโก้เห็นว่าหลายคนเข้ามาทำออนไลน์แล้วรู้สึกว่าการทำคลิปเป็นเรื่องยากพูดจริงนะโดยเฉพาะคลิปความรู้พรีเมียมแต่พี่เชอรี่เนี่ยทำคลิปความรู้พรีเมียมตั้งแต่ day one ที่ลองที่เข้ามาทำนะจนถึงปัจจุบันนี้ประมาณ9เดือนแล้ว แล้วลองทำดูแล้วเนี่ยพี่เชอรี่คิดว่ายากไหมถ้าไปทำเองอะได้ไหม
ถ้าไปทำเองเนี่ยมันก็จะยากนิดนึงเพราะว่าไอ้ตรงนี้หมายถึงว่าเราไม่ได้มีความรู้เรื่องการเทคนิคการตัดต่อหรืออะไรซึ่งต้องบอกเลยว่ามันจะเสียเวลามากทีนี้เราทำงานเราก็จะไปโฟกัสตรงอื่นอ่ะเพราะฉะนั้นมันอาจจะเป็นเรื่องที่เราไม่ได้เชี่ยวชาญตรงนี้เพราะฉะนั้นอ่ะเราก็ให้ผู้เชี่ยวชาญทำให้เราก็จะได้
เออ เออ เออ
ไม่เครียดแล้วก็
เออ
เขาเรียกอะไรอ่ะสบายใจมากกว่าที่จะเป็นแบบนี้มันอยู่ที่เราเลือกนะคะว่าเราเลือกแบบไหนถ้าเราไปทำเองเนี่ยบางทีอาจจะ5วันเราอาจจะทำได้สักคลิปหนึ่งแต่ว่ามันก็อาจจะไม่ได้พรีเมียมเพราะว่าจริงๆมันจะมีเทคนิคอะหลายๆอย่างในเรื่องของการตัดต่อหรือว่าแทรกคลิปเนาะแล้วก็อย่างของครูคีโอเนี่ยก็ครูคีโอก็จะช่วยในการหาสถานที่ให้ด้วยสิ่งสำคัญก็คือเราเตรียมเนื้อหาที่เราอยากจะให้ความรู้
อืม อืม
เรื่องอะไรกับคนเนาะหรือว่ากับแฟนเพจของเราอะค่ะเพราะฉะนั้นก็คือการเตรียมตัวเองอาจจะต้องเตรียมว่าเราจะแต่งตัวยังไงหรือจะเตรียมชุดอะไรยังไงหลักๆก็คือเป็นแค่นี้ในของเรากับเรื่องของการเตรียมเนื้อหาเรื่องคอนเทนต์เป็นสิ่งสำคัญเพราะว่าคนเขาก็
อืม
อยากจะได้ความรู้ที่เราอยากจะถ่ายทอดออกไปค่ะว่าความรู้เนี้ยค่ะ มันคือคอนเทนต์มีประโยชน์กับเขายังไงเนาะ ช่วยอะไรเขาได้บ้าง อย่างของครูเชอรี่นี่ครูเชอรี่ก็จะมีความรู้สึกว่า เราก็อยากให้ความรู้ในสิ่งที่เรามี เพราะว่าอย่างครูเชอรี่นี่ก็ดูแลคนไข้ใน ICU ใช่ไหมเราก็จะมีความรู้ในเรื่องนี้แล้วเราก็ไม่อยากให้คนเนี่ย ป่วยเป็นโรคอะค่ะเพราะฉะนั้นการดูแลสุขภาพเนี่ยมันสำคัญแล้วก็อยากให้เขามีสุขภาพดีด้วย คือทั้งสุขภาพกายสุขภาพใจ เพราะอย่างครูเชอรี่จะพูดถึงเรื่องสุขภาพร่างกายในการดูแลแล้วก็สุขภาพใจนี่ก็คือในเรื่องของความคิด เพราะมันเชื่อมโยงกันนะคะกายกับจิตเนาะแล้วก็ใจเนี่ยมันเชื่อมโยงกัน ถ้าสมมุติว่าคุณมั่งคั่งเหลือเฟือ แต่ถ้าคุณสุขภาพไม่ดี ความสุขคุณมันจะ หายไปเลยค่ะ
เออแล้วถ้าสมมติว่าตอนที่กลับไปนะเพราะว่าพี่เชอรี่อ่ะ
เออ
ลงในโปรแกรมที่ต้องมาถ่ายทำคลิปกับครูคีโอถ้าสมมติว่ากลับไปแล้วไปทำคลิปกับไลฟ์พรีเมียมจริงๆเองเนี่ยทำได้ไหมทำได้เนาะพี่เชอรี่เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยเพราะว่ามันฝึกด้วยกันประจำเพราะว่าถ้าคุณเห็นเนี่ยคุณจะเห็นว่าเวลาพี่เชอรี่ไปทำไลฟ์เองนะไปดูหน้าเพจนะทำพรีเมียมมากๆจากคนที่ไม่รู้เรื่องเลยนะทำจนพรีเมียมได้ขนาดนี้อ่ะโอ้ถือว่าเก่งมากๆเลย
อ๋อ ใช่
เนาะรู้สึกว่ามั่นใจขึ้นไหม
ก็คือถ้าช่วงแรกเนี่ยค่ะที่เราเริ่มอะไรที่เราเริ่มใหม่เนี่ยค่ะเราอาจจะยังไม่คุ้นเคยพอเราทำบ่อยๆเราก็รู้สึกมีความมั่นใจมากขึ้นพอมั่นใจมากขึ้นมันก็จะเร็วขึ้นนะคะเพราะฉะนั้นเวลาทำก็คือเราต้องใส่ความมั่นใจไปด้วยแล้วก็
อืม
คือพยายาม ทำทุกอย่างให้มันเป็นธรรมชาติอะค่ะนะทำให้มันเป็นธรรมชาติเพราะว่าเวลาเราเหมือนกับเราคุยกันเราคือเพื่อนกันไงคะเพราะฉะนั้นเพื่อนคุยกับเพื่อนก็คุยแบบสบายๆอะไรที่ผิดพลาดก็ขออภัยนะคะเดี๋ยวขอเริ่มใหม่เพราะว่าบางวันก็มีเหมือนกันอย่างเมื่อวานเนี่ยแบบว่าจะไลฟ์ทาง Facebook แต่ปรากฏว่าอินเทอร์เน็ตอ่ะมันไม่ค่อยดีค่ะมันก็เลยหายไป
เออ
อันนี้ก็ต้องขออภัยด้วยนะจริงๆก็เลยว่ามาแก้ตัวนะวันนี้มาไลฟ์ตอนประมาณกลางวันนะคะแล้วก็
เออ เออสวยเลยอืมอ่ะ
ก็ประมาณนั้น
โอเคค่ะเออโอเคค่ะเดี๋ยววันนี้อาจจะต้องไปแค่นี้นะอาจจะรีบๆนิดนึงเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ย <laughs> เออ เนาะเพราะว่าส่วนหนึ่งของคลิปพรีเมียมก็คือเรื่องของแสงนะตอนนี้แสงมันตกแล้วมันแบบไม่ค่อยมีแล้วก็คือแล้วก็
ใช่
มาแอบดู พี่เชอรี่นิดหน่อยเท่านั้นเองที่จะแบบมาให้แล้วก็ให้มาดูผลงานนะคุณพี่เชอรี่ว่าจากคนที่ไม่รู้เรื่องออนไลน์เลยจนทำมาได้ตอนนี้ เชื่อไหมคะว่าพี่เชอรี่นี่คือจริงๆแล้วโด่งดัง ในเพจเยอะมากเลยที่เจ้าตัวยังไม่รู้ตัวนะเอาจริงแบบว่า ไวรัลหลายคลิปแล้วคนติดตามหลายคลิปไม่เท่านั้นนะเวลาที่พี่เชอรี่โพสต์คลิปน่ะมันเขาเรียกว่ามัน impact มาถึงครูคีโอด้วยตรงที่ว่าเวลาที่พี่เชอรี่ คลิปพี่เชอรี่ส่งออกไปเนี่ยคนถามพี่เชอรี่หลายคนมากเลยนะว่าทำคลิปทำไลฟ์ใครโค้ชให้หรือทำกับใครนี่คือจะบอกว่า ครูคีโอแค่เป็นส่วนหนึ่งในกระบวนการของพี่เชอรี่นะเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยพี่เชอรี่เป็นคนที่จะเอาให้ได้จะทำให้ได้ ซึ่งจริงๆแล้วคนทำออนไลน์ทุกคนอ่ะจำเป็นต้องมีทักษะนี้เลยคือคุณจะต้องกัดไม่ปล่อยอ่ะคุณต้องรู้ว่าคุณจะต้องเอาให้ได้ แล้วคือแน่นอนว่ามันสำเร็จแน่นอนนะเพราะว่า ทั้ง mindset ทั้งกระบวนการมันต้องมาคู่กันนะคะ ถ้าสมมติว่าใครสนใจนะโปรแกรมใดๆก็ตาม หรือว่าโปรแกรมที่ใกล้ชิดเหมือนที่พี่เชอรี่ใกล้ชิดครูคีโอนะโปรแกรม Money Mentor หรือว่าโปรแกรมรับถ่ายและตัดต่อคลิปความรู้ให้ถูกพรีเมียมนะคะ สนใจ inbox เข้ามาในทุกแพลตฟอร์มโซเชียลมีเดียหรือว่า Line @krukeoh นะคะ เดี๋ยววันนี้เราไปกันก่อนนะ ถ้าคนจะติดต่อพี่เชอรี่ไปที่เพจอะไรคะพี่เชอรี่
ครูเชอรี่โชคดีที่ไม่แก่ค่ะ
โอเคค่ะ เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่นะ บ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบายค่ะ